วันนี้เราพากันไปที่จังหวัดพัทลุงชมดอกทานตะวันบานสะพรั่ง ไหว้รูปเหมือนหลวงพ่อหมุนพระเกจิอาจารย์ดังภาคใต้ ภาพความสวยงามของดอกทานตะวันที่ทางผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงปรับพื้นที่โรงโม่เก่าปลูกดอกทานตะวันและดอกไม้หลากสีเพื่อเพิ่มความสุขให้กับคนในชุมชนและนักท่องเที่ยวได้ยนต์ความสวยงามของดอกไม้บานทั้งปีโดยช่วงนี้เป็นช่วงของดอกทานตะวันที่กำลังบานเต็มพื้นที่เกือบหนึ่งไร่ที่ทางเทศบาลจัดไว้เป็นสวนหย่อม พักผ่อนหย่อนใจเป็นจุดเช็คอินและจุดเซลฟี่สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพัทลุงโดยนายภัทรพลฟองทองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล พญาขันอำเภอเมืองพัทลุงกล่าวว่าจุดเซลฟี่จุดเช็คอินเขาผีท้องที่หมู่ที่ห้าตำบลพญาขันอำเภอเมือง เดิมเป็นพื้นที่สัมปทานหินแต่เมื่อหมดสัญญา ได้ทิ้งร้างทำให้เทศบาลเข้าไปใช้พื้นที่เพื่อจัดเป็นสวนหย่อมปลูกดอกไม้ให้กับชาวบ้านได้พักผ่อนเป็นการเติมความสุขให้กับคนในชุมชนโดยก่อนหน้านี้ตรงลานและเนินหินได้มีการจัดสร้างรูปเหมือนพระอาจารย์หมุนองค์ใหญ่ขึ้นไว้ที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพญาขันเคารพศรัทธาแต่ไม่มีการดูแลจัดสถานที่ให้สวยงามทางเทศบาลเลยเข้ามาดูแลจัดระเบียบปลูกต้นไม้ให้สวยงามร่มรื่น เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจโดยมีการสลับปลูกดอกไม้ไว้ให้สวยงามตลอดทั้งปีเพื่อรองรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยว เพื่อมากราบไหว้พระอาจารย์หมุนและถ้ำน้ำลอดที่วัดเขาแดงตะวันออก และแวะมาชมบรรยากาศที่ลานเขาผีอีกจุดหนึ่ง โดยประวัติของหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกเป็นพระเกจิ อาจารย์ชื่อดังในจังหวัดพัทลุง พ่อท่านหมุนเกิดเมื่อปีพศสองสี่สามเก้าณบ้านม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดควนกวดอำเภอเมืองพัทลุงโดยมีพระ อธิการลอดวัดควนกวดเป็นพระอุปชา ครั้งครบอายุอุปสมบทจึงได้เข้าอุปสมบทที่วัดปางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงโดยมีพระอธิการลอดวัดควนกวด อำเภอเมืองพัทลุงเป็นพระอุปชาได้ฉายายะโสโล อุปสมแล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดแดง
เที่ยวชมกันเยอะๆ
เขาแดงตะวันออก
เพราะว่าระยะเวลา
อำเภอเมืองพัทลุงมาโดยตลอด
สองสัปดาห์นะคะ
พ่อท่านหมุนเป็นพระสงฆ์ที่ฝักใฝ่ในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานจึงได้เลือกจำพรรษาที่วัดเขาแดงตะวันออกเนื่องจากเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลจากชุมชนมีธรรมชาติอันร่มรื่น และสงบเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนานอกจากนี้ท่านยังมีความสนใจในเรื่องของวิทยาคมและไสยศาสตร์จึงได้ไปร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าสำนักเขาอ้อและมีกิตติคุณเลื่องลือตั้งแต่ภาคใต้ไปตลอดจนแหลมมาลายู จนได้รับขนานนามปรมาจารย์แห่งไสยศาสตร์ของภาคใต้ ซึ่งการเรียนวิชากับอาจารย์ทองเท่าทำให้ท่านพ่อหมุนมีความสนิทสนมกับพระอาจารย์นำซึ่งเป็นศิษย์ร่วมสำนักเขาอ้อรุ่นราวคราวเดียวกันแต่พระอาจารย์นำ มีอาวุโสกว่าพ่อท่านหมุนเล็กน้อยแต่มาเมื่อพระอาจารย์นำสึกออกไปเป็นฆราวาสพ่อท่านหมุนก็ยังคงอยู่ในเพศบรรพชิตมาโดยตลอดจนกระทั่งมรณภาพ พ่อท่านหมุนมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประจักษ์มาตั้งแต่ยังหนุ่มๆเป็นพระเกจิหนึ่งเดียวของภาคใต้ก็ว่าได้ที่ได้รับนิมนต์ร่วมพิธีปลูกเสกวัตถุมงคลมากที่สุด ท่านร่วมพิธีปลูกเสกมาตั้งแต่ครั้งสมัยสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง เคยร่วมพิธีปลูกเสกพระปิดตามหายันและพระกลีบบัวมหาว่านที่วัดเขาอ้อเมื่อปีพศสองสี่แปดสามไปร่วมพิธีปลูกเสกพระปิดตา โสรสมงคลรุ่นแรกพศสองสี่แปดสองและพระซุ้มกอพศสองสี่แปดห้าของวัดแหลมทรายจังหวัดสงขลา ช่วงระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยห้าถึงสองพันห้าร้อยหกที่วัดต่างๆทางภาคใต้พากันสร้างพระเครื่องหลวงพ่อทวดการพ่อท่านหมุนก็ได้ไปร่วมพิธีปลูกเสกทั้งนั้นแม้แต่ปลูกเสกวัตถุมงคล วัดต่างๆที่ล้วนแต่อารัตนาหลวงพ่อท่านหมุนไปปลูกเสก ด้วยเสมอจังหวัดต่างๆทางภาคใต้ทั้งพัทลุงสงขลาสตูลตรังและปัตตานีท่านได้ร่วมปลูกเสกมาหมดแล้วหลวงพ่อหมุนยะสโลได้ละสังขารจาก ไปอย่างสงบเมื่อวันจันทร์ที่สิบมกราคมสองห้าสองหก สิริอายุรวมแปดสิบหกปีพรรษาหกสิบห้าแม้สังขารของหลวงพ่อหมุนจะแตกดับ ไปนานหลายสิบปีแต่คุณงามความดียังปรากฏอยู่ให้กับชาวพัทลุงและภาคใต้อย่างไม่มีวันเสื่อม